ท้องคำสาป ลูกสองหน้า เมื่อความรักกลายเป็นหลุมศพ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของเดือน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรู้จักผ่านญาติห่างๆ เขาเล่าต่อๆ กันมา บอกเลยว่า แค่ฟังก็ขนลุกไม่กล้านอนบ้านคนเดียวไปหลายคืน บ้านไม้สองชั้นเก่าๆ ตั้งอยู่ริมทุ่งนา ดูภายนอกก็เหมือนบ้านทั่วไป แต่ใครที่รู้จักประวัติจะไม่มีใครอยากเดินผ่านตอนกลางคืน เพราะบ้านนี้มีคนตาย และตายเพราะความรักหักหลัง เดือนเป็นผู้หญิงหน้าตาดี มีเสน่ห์ แต่ก็มีนิสัยเจ้าชู้ เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อวิทย์ ซึ่งเป็นคนซื่อๆ รักเมียมาก ทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว จนคนรอบบ้านต่างก็ชมว่า วิทย์มันเป็นผัวดี ผัวที่ใครๆ ก็อยากได้ แต่สิ่งที่วิทย์ไม่รู้คือเดือนแอบมีชายอื่น คนในหมู่บ้านเริ่มซุบซิบ บางคืนเห็นเดือนออกไปแอบเจอกับชายคนนั้นที่ท้ายสวน วิทย์เองก็เคยสงสัย แต่ก็ไม่อยากคิดร้ายกับเมีย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขากลับบ้านเร็วและจับได้กับตา ห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในครอบครัว กลายเป็นห้องที่ก้องด้วยเสียงทะเลาะ วิทย์เสียใจแทบขาดใจ เขาถามเดือนทั้งน้ำตา ทำไมเอ็งถึงทำกับข้าแบบนี้ กูให้ชีวิตทั้งชีวิตแล้วนะเดือน แต่แทนที่เดือนจะรู้สึกผิด เธอกลับก้มหน้าร้องไห้โดยไม่ตอบอะไร วิทย์ยิ่งเจ็บปวดจนเหมือนหัวใจถูกฉีกออก หลายวันหลังจากนั้น วิทย์ไม่กินไม่ดื่ม จนร่างกายทรุดโทรม ญาติพี่น้องบอกให้ทำใจ แต่เขาทำไม่ได้ ความทรมานกัดกินหัวใจตลอดเวลา จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงร้องโหยหวนของวิทย์ดังขึ้นทั่วบ้าน ก่อนที่เขาจะขาดใจตายอยู่บนเสื่อเก่าๆ ในห้องกลาง และก่อนสิ้นใจ เขาพึมพำออกมาเป็นประโยคสุดท้ายที่ฝังอยู่ในความทรงจำของเดือนตลอดกาล ถ้าเอ็งเลือกเขา ลูกในท้องขอให้มีหน้าข้าอยู่ด้วย จะได้จำจนวันตาย ตั้งแต่นั้นมา บ้านที่เคยมีเสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ และความอบอุ่น ก็เงียบกริบ เย็นเยียบเหมือนบ้านไร้ชีวิต ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดเหมือนกันว่า ความเงียบของบ้านหลังนั้นไม่ใช่ความเงียบธรรมดา แต่มันคือความเงียบที่อัดแน่นด้วยความแค้น
หลังจากวิทย์ตายไปได้เกือบ 9 เดือน เดือนก็ถึงกำหนดคลอดพอดี คืนที่เธอเจ็บท้อง ฟ้าครึ้ม ฝนตกหนักจนไฟในหมู่บ้านกระพริบคริบหลายครั้ง เหมือนฟ้าจะรู้ว่าในคืนนั้น จะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมบาปติดตัว เสียงร้องเจ็บปวดของเดือนดังไปทั่วบ้าน จนคนข้างๆ ต้องรีบมาช่วย ทุกคนพยายามปลอบและทำคลอดกันอย่างทุลักทุเล ใช้ไฟฉายแทนไฟฟ้าที่ดับไปทั้งหมู่บ้าน ไม่นานนัก เสียงร้องแหลมเล็กๆของทารกก็ดังขึ้น ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก เด็กดูเหมือนปกติ ตัวแดงๆ มือเล็กๆ ขยับกำไปมา ไม่มีอะไรผิดแปลกเลย แต่สำหรับเดือน ความรู้สึกมันไม่ใช่แบบนั้น ทันทีที่เธออุ้มลูกขึ้นมาแนบบอก ความเย็นวูบหนึ่งวิ่งผ่านแขนจนหนาวสั่น หญิงคนอื่นที่ช่วยทำคลอดบอกว่า ลูกแข็งแรงดีนะ เอ็งโชคดีที่คลอดง่าย แต่เดือนกลับจ้องลูกในอ้อมแขนอย่างสับสน เพราะตลอดเวลาที่เธอกอดไว้ เธอเห็นเหมือนมีเงาดำเล็กๆ เกาะตามลำตัวเด็ก ตอนแรก เธอคิดว่าเป็นเงาไฟฉายที่ส่องวูบวาบ แต่ไม่ว่าจะหันทางไหน เงานั้นก็ยังตามติดอยู่รอบตัวลูก เหมือนสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างๆกายเด็กตลอดเวลา เดือนเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอนึกถึงคำพูดสุดท้ายของวิทย์ขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ลูกในท้อง ขอให้มีหน้าข้าอยู่ด้วย เธอสะดุ้งเฮือก รีบกอดลูกแน่นขึ้น แต่ยิ่งกอดแน่น เงาดำนั้นกลับเหมือนแนบเข้ามาชิดตัวเด็กมากขึ้น ราวกับรอเวลาจะเผยโฉม และคืนนั้นเอง เป็นครั้งแรกที่เดือนเริ่มรู้ว่า ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกธรรมดา
ทุกคนที่มาช่วยทำคลอดก็ทยอยกลับ เหลือเพียงเธอกับลูกชายตัวน้อยในบ้านเงียบๆ ไฟในบ้านสลัวสลัวจากหลอดเดียวตรงกลางห้อง เดือนไม่ได้หลับจริงจัง เพียงแค่นอนหลับหลับตื่นตื่นๆ เพราะเสียงลมพัดลอดหน้าต่างและเสียงร้องงองแงของลูก เวลาประมาณตี 2เดือนได้ยินเสียงเด็กร้องดังขึ้นจนแสบแก้วหู ร่างกายเธอสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เธอค่อยๆหันไปที่เปล แล้วภาพตรงหน้าก็ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ลูกที่ควรมีแค่หน้าเดียว กลับมีอีกหน้าอยู่ด้านข้าง ด้านแรกเป็นเด็กทารกธรรมดา ผิวแดงอมชมพู ตาปรือๆดูไร้เดียงสา แต่ด้านที่สองคือใบหน้าของวิทย์สามีเก่าที่ตายไปแล้ว ใบหน้าซีดเซียว ริมฝีปากคล้ำ ดวงตาขาวโพลน แต่กลับกลอกกลับมาจ้องเธอเต็มแรง เดือนมือสั่นเทา เธอขยับปากจะร้อง แต่เสียงกลับไม่ออก ความเย็นแผ่ซ่านทั่วห้อง เหมือนมีใครเป่าลมแข็งใส่ต้นคอ แล้วทันใดนั้น ปากของอีกหน้าก็ขยับ เสียงแหบต่ำเหมือนคนขุดมาจากหลุมดังขึ้นชัดเจนว่า ยังเจ็บไม่พอใช่ไหม เดือนแทบจะโยนลูกทิ้ง เธอกรีดร้องลั่นบ้าน เสียงดังจนเพื่อนบ้านข้างเคียงตื่น แต่เมื่อวิ่งมาถาม เดือนไม่กล้าบอกความจริง เธอได้แต่ส่ายหน้าและบอกว่า ฝันร้าย แต่ในใจเธอรู้ดี สิ่งที่เห็นไม่ใช่ฝัน เพราะตั้งแต่วินาทีนั้นไป ทุกครั้งที่เธอเหลือบมองลูก แม้เพียงเสี้ยววินาที เธอก็ยังเห็นหน้าอีกด้านแฝงอยู่ตลอด เหมือนคำสาปแช่งของวิทย์เริ่มกัดกินเธอทีละน้อย เดือนพยายามปฏิเสธสิ่งที่ตาเห็น เธอเอาผ้ามาคลุมเปล เอาหมอนวางกั้น หวังว่าจะไม่ต้องเห็นหน้าอีกด้านของลูก แต่ไม่ว่าเธอจะทำยังไง ภาพนั้นก็ยังปรากฏชัดอยู่เหมือนเดิม บางครั้งเธอหันหลังให้เปล แต่พอหันกลับมาอีกที ก็จะเห็นใบหน้าซีดๆของวิทย์โผล่พ้นผ้าออกมา จ้องมาที่เธอเงียบๆ แววตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมถึงทำแบบนี้ มีคืนหนึ่ง เดือนนั่งเฝ้าลูกจนเผลอหลับไป แต่พอลืมตาขึ้นมา เธอเห็นเงาดำร่างหนึ่ง ยืนกอดอกอยู่ข้างเปล ร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อเชิ้ตเก่าๆที่วิทย์ชอบใส่เวลาไปนา ใบหน้าไม่ชัดนัก แต่ท่าทางการยืน มันใช่วิทย์แน่นอน เธอนั่งนิ่ง น้ำตาไหลพราก ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ร่างนั้นไม่พูด ไม่ขยับ มีเพียงดวงตาที่เธอรู้สึกได้ว่า มันจับจ้องไปที่เด็กในเปลทุกลมหายใจ ราวกับวิทย์กำลังเฝ้าดูอยู่ว่า ลูกที่กำลังนอนอยู่นั้น เป็นลูกของใครกันแน่ ตั้งแต่นั้นมา เปลไม้เก่าที่เคยถูกทำขึ้นอย่างตั้งใจ กลับกลายเป็นเปลต้องสาปที่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ แม้แต่ญาติพี่น้องของเดือนเองก็ตาม ทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยม พอเดินผ่านห้องเล็ก ก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็นจัด เหมือนมีใครยืนอยู่ในนั้น ทั้งที่ประตูปิดสนิท ญาติของเดือนเคยเล่าให้ฟังว่า หลังจากวิทย์จากไปไม่กี่เดือน ทุกคืนในบ้านหลังนั้นก็ไม่เคยเงียบเลย โดยเฉพาะเมื่อถึงยามตี 2ทุกคืน เดือนจะสะดุ้งตื่น เพราะเสียงร้องไห้ของลูก มันไม่ใช่เสียงร้องแบบเด็กหิวหรืองอแง แต่มันดังแหลมยาวก้องกังวาน เหมือนมีใครจงใจจะปลุกให้เธอตื่น เสียงนั้นดังจนเพื่อนบ้านบางคนได้ยินผ่านกำแพงไม้ ถึงขั้นบอกว่า เสียงร้องหลานเองนี่ มันฟังแล้วขนลุกชอบกลน คืนหนึ่ง เดือนรีบวิ่งไปอุ้มลูกขึ้นมา แต่ทันทีที่เธอโอบร่างเล็กๆ นั้นไว้แนบอก เสียงร้องกลับหยุดลงกระทันหัน แทนที่ด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงเด็กเล็ก แต่เป็นเสียงผู้ชายต่ำๆ แหบพร่า เหมือนหลุดออกมาจากใต้ดิน ชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงของใครอื่นนอกจากวิทย์ เดือนตัวชา
มือเย็นเฉียบใจสั่นระรัว เธอค่อยๆก้มมองหน้าลูก แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบสิ้นสติ ใบหน้าทารกที่ควรจะยิ้มไร้เดียงสา กลับค่อยๆหันไปอีกด้านหนึ่ง อีกหน้าคือวิทย์เต็มตัว ริมฝีปากยกยิ้มขึ้นอย่างเย้ยหยัน ดวงตาขาวโพลนจ้องเธอเขม็ง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น รอยยิ้มที่เธอจำได้ขึ้นใจว่า ครั้งสุดท้ายก่อนตาย วิทย์ก็ยิ้มแบบนี้ให้เธอ เธอกรีดร้องลั่นบ้าน จนเสียงสะท้อนออกไปถึงคันนา แต่ไม่ว่าเธอจะร้องไห้สะอื้นวิงวอนแค่ไหน เด็กในอ้อมแขนก็ยังคงหันหน้าอีกด้านมายิ้มให้เธออยู่อย่างนั้น
วันต่อมา แม่ของเดือนตั้งใจมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานด้วยความเป็นห่วง หลังจากได้ข่าวลือว่าบ้านหลังนี้มีเสียงร้องแปลกๆทุกคืน พอเธอเดินเข้ามาในบ้าน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ ความเย็นวูบที่ปะทะตั้งแต่หน้าประตู จนขนลุกซู่ทั้งตัว แม่เดือนพยายามฝืนยิ้มเข้าไปหา เดือนก็ยื่นลูกให้แม่อุ้มตามปกติ ตอนแรกทุกอย่างเหมือนจะปกติ เด็กน้อยดิ้นเบาๆอยู่ในอ้อมแขน แต่พอเธอหันหน้ามามองชัดๆ แค่เพียงเสี้ยววินาที แม่เดือนก็ชะงักค้าง ใบหน้าของทารกเล็กๆนั้น ค่อยๆบิดเบี้ยวออกเป็นสองด้าน อีกด้านหนึ่ง คือใบหน้าของวิทย์ลูกเขยที่ตายไปแล้ว ดวงตาขาวโพลนจ้องมา แถมปากยังแสยะยิ้มมุมปาก เหมือนเคยยิ้มประชดก่อนสิ้นใจ แม่เดือนกรีดร้องสุดเสียง จนเกือบทำหลานร่วงจากแขน เธอโยนตัวเด็กกลับคืนให้เดือน แล้วถอยหลังแทบจะล้ม พร้อมตะโกนทั้งน้ำตา นี่มันวิทย์มันคือวิทย์ข้าบอกแล้ว ขีมันตามมาสาบเอง เดือนเอ้ย หลังจากวันนั้น แม่ของเดือนประกาศปากต่อปากว่าจะไม่ขอเหยียบบ้านนั้นอีกเด็ดขาด ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เพราะแค่เธอนึกถึงดวงตาขาวโพลนของวิทย์ที่จ้องมาจากร่างทารก ก็เหมือนยังเห็นมันลอยวนอยู่ตรงหน้า และนี่เองทำให้ชาวบ้านเริ่มมั่นใจว่า เรื่องเล่าที่ว่าเด็กคนนี้ไม่ปกติ มันไม่ใช่คำโกหกอีกต่อไป
ญาติของเดือนยังเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่หลานเดือนคลอดมา ไม่เคยมีใครได้ยินเด็กหัวเราะอย่างเด็กปกติ ส่วนใหญ่มีแต่เสียงร้องไห้ยาวๆ ฟังแล้วหนาวสะท้านมากกว่าเอ็นดู จนทุกคนเริ่มไม่กล้าเข้าใกล้ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้หนักกว่าเดิม คือเสียงพูดที่ออกมาจากปากอีกด้านของเด็ก โดยทั่วไปเด็กอายุไม่กี่เดือนยังพูดไม่ได้หรอก แค่ส่งเสียงออแอบ้าง แต่ลูกของเดือนมันไม่ใช่แบบนั้น คืนหนึ่ง เดือนนั่งกล่อมลูกอยู่บนเก้าอี้โยก เสียงฝนโปรยลงมาตามหลังคาสังกะสี เธอกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆลอยมาติดหู ตอนแรก เธอนึกว่าหูแว่ว แต่พอเงี่ยหูฟังชัดๆ เธอถึงกับชาวาไปทั้งร่าง เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงผู้หญิง แต่เป็นเสียงผู้ชายทุ้มต่ำที่เธอจำได้แม่นว่า คือเสียงของวิทย์ เธอค่อยๆ ก้มลงไปมองลูกในอ้อมแขน ปากเล็กๆ ของทารกยังดูนิ่งปกติ แต่ปากอีกด้านหนึ่ง กลับค่อยๆ ขยับ ริมฝีปากคล้ำซีดของวิทย์เปิดออกทีละน้อย แล้วเสียงแหบต่ำก็พ่นคำพูดออกมาอย่างชัดเจน จำได้ไหม เดือน ข้าเจ็บยังไง เสียงนั้นเหมือนดังก้องขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงที่ไม่ควรโผล่มาจากร่างทารก ความหนาวเหน็บแผ่ไปทั่วห้อง จนเดือนมือไม้สั่น น้ำตาไหลพราก เธอแทบจะกรีดร้อง แต่เสียงของวิทย์ก็ยังไม่หยุด พูดซ้ำๆเหมือนตอกย้ำความผิด ข้าเจ็บยังไง ข้าเจ็บยังไง อิงจำได้ไหม ทุกคำเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในใจของเดือน เธอแทบขาดสติ อุ้มลูกแนบบอกทั้งน้ำตา พลางสั่นหัวไปมา หยุดเถอะ พอแล้ว ข้าขอโทษ ข้าขอโทษวิทย์ แต่เสียงนั้นก็ยังดังไม่หยุด เหมือนมันจะตามตอกย้ำเธอไปจนกว่าจะตายตามไปจริงๆ
คนที่เคยอยู่ละแวกนั้นเล่าว่า ตั้งแต่เดือนย้ายกลับมาอยู่คนเดียวกับลูก ไม่มีใครกล้าไปค้างบ้านนั้นเลย เพราะทุกครั้งที่ไฟในบ้านดับ จะได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะปนเสียงเด็กร้องไห้ลอยมากับลม เหมือนสองเสียงผสมกัน จนแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงใคร คืนนั้น เดือนเหนื่อยล้าจากการกล่อมลูกแทบทั้งวัน เธอหลับไปโดยยังเปิดตะเกียงน้ำมันข้างเตียงทิ้งไว้ บรรยากาศรอบห้องเต็มไปด้วยเงาวูบไหวจากแสงไฟ ประมาณตี 3เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกได้ว่าห้องเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงลูก ไม่มีเสียงลม ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด เหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ พอหันไปที่ปลายเตียง เดือนถึงกับตัวแข็งทื่อ ตรงนั้นมีร่างผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่เต็มตัว ชัดเจนทุกสัดส่วน เสื้อเชิ้ตเก่าๆ กางเกงยีนซีดที่เธอคุ้นตา เพราะมันคือชุดที่วิทย์ใส่วันสุดท้ายก่อนตาย และที่น่ากลัวกว่านั้น คือวิทย์กำลังอุ้มลูกของเธอไว้ในอ้อมแขน ทารกในอ้อมแขนนั้น ค่อยๆหันหน้ามาทางเดือนทีละน้อย ปากเล็กๆ ยิ้มออกมา และทันใดนั้น อีกหน้าของเด็กก็ปรากฏขึ้นชัดเจน ใบหน้าซีดๆของวิทย์ที่ยิ้มพร้อมกันกับร่างจริงที่อุ้มอยู่ เดือนร้องไห้ตัวสั่น น้ำตาไหลพรากจนแทบจะพูดอะไรไม่ออก แต่ก่อนที่เธอจะขยับหนี เสียงกระซิบเย็นยะเยือกก็ดังขึ้นชัดถ้อยชัดคำในห้องแคบๆ ครอบครัวเราพร้อมหน้าแล้ว คำว่าพร้อมหน้าแล้วทำให้เดือนเหมือนถูกตอกตะปูลงกลางใจ เธอรู้ทันทีว่า วิญญาณวิทย์ไม่ได้แค่มาหลอก แต่มันตั้งใจจะผูกเธอและลูกไว้ด้วยกันในบ้านนี้ตลอดกาล หลังจากนั้นเดือนไม่ได้นอนอีกเลยในคืนนั้น เธอเอาแต่กอดเข่าตัวสั่นอยู่ที่มุมห้องจนฟ้าสาง และสิ่งที่ติดตาเธอมากที่สุด คือภาพรอยยิ้มของสองหน้าที่หันมามองเธอพร้อมกัน เหมือนกำลังประกาศชัยชนะของวิญญาณที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด
หลังจากเหตุการณ์คืนสั่นประสาทนั้น เดือนเหมือนคนหลุดโลก เธอไม่อยากอยู่ในบ้านอีกต่อไป แต่ก็หนีไม่ได้ เพราะสิ่งที่ตามอยู่มันตามมาทุกที่ วันหนึ่ง เดือนตัดสินใจอุ้มลูกไปทิ้งไว้ที่วัดกลางคืน หวังว่าที่นี่จะปลอดภัย ไม่ต้องเจอใบหน้าของวิทย์ ไม่ต้องได้ยินเสียงกระซิบโหยหวน เธออุ้มลูกเดินไปตามถนนลูกรังใต้แสงจันทร์เต็มดวง บ้านเรือนสองข้างทางเงียบสงัด ลมเย็นพัดแรงจนผมเปียกชื้น เหงื่อผสมน้ำตาไหลลงมาจนมองไม่เห็นทางเดิน ถึงวัด เดือนวางลูกไว้ในเปลเล็กที่มุมศาลา พอเธอกลับหลังเดินออกมา รู้สึกโล่งใจชั่วครู่หนึ่ง คิดว่าหลุดพ้นแล้ว แต่พอกลับบ้าน สิ่งที่เห็นทำให้เธอช็อกจนยืนไม่ไหว เด็กนอนอยู่ในเปลเหมือนเดิม ไม่ว่าปลายทางไหน เธอเพิ่งไปวัดแท้ๆ แต่ลูกกลับมาอยู่บ้าน และ ทั้งสองหน้าโผล่ออกมาพร้อมกัน ครั้งนี้เสียงไม่ใช่แค่กระซิบ แต่เป็นเสียงดังชัดเจน ผสมระหว่างเสียงทารกร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด และเสียงผู้ชายโหยหวนเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ข้าเจ็บ ยังไงจำได้ไหม เดือน เสียงนั้นดังวนอยู่รอบห้อง เสียงเด็กผสมกับเสียงผู้ชาย จนเดือนแทบสติแตก เธอวิ่งไปอุ้มลูกแน่น ร้องไห้สะอึกสะอื้นทางน้ำตา หยุดเถอะ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆ แต่เสียงไม่หยุด เหมือนมันแช่แข็งอยู่ในอากาศ ทั้งสองหน้ามองเธออย่างจ้องจับผิด เธอรู้ทันทีว่าไม่ว่าจะพาไปไหน เด็กก็ไม่เคยห่างจากคำสาปและ วิญญาณของวิทย์ก็จะตามไปทุกที่ ในคืนนั้น เดือนนั่งกอดลูกทั้งคืน น้ำตาไหลพราก ผมเปียกชื้นเต็มหน้า และใจของเธอ เริ่มแตกสลายเป็นเสี่ยงๆจากความกลัว ความผิด และความสิ้นหวัง คืนสุดท้ายเป็นคืนที่ทั้งหมู่บ้านแทบไม่หลับ เพราะเสียงกรีดร้องดังก้องลั่นบ้านหลังนั้น จนเพื่อนบ้านหลายคนไม่กล้าลุกออกจากเตียง คืนวันนั้น เดือนนอนกอดลูกในห้องทั้งคืน น้ำตาไหลพราก เธอสวดมนต์ขอขมา สะอื้นเรียกชื่อวิทย์ไปพร้อมกัน แต่เสียงโหยหวนของอีกด้านหนึ่งของลูกยังดังทวนขึ้นมาไม่หยุด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็กธรรมดาแล้ว แต่เป็นเสียงเต็มไปด้วยความแค้นและเย้ยหยัน ราวกับวิญญาณวิทย์กำลังประกาศชัยชนะในคืนนั้น รุ่งเช้า เพื่อนบ้านเริ่มได้ยินความเงียบผิดปกติจากบ้านหลังนั้น ไม่มีเสียงใดออกมานอกจากเสียงลมพัดและใบไม้กระทบหน้าต่าง เมื่อกลุ่มเพื่อนบ้านตัดสินใจเข้ามา สิ่งที่พบทำให้ทุกคนขนลุกจนแทบทรุด เดือนนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นห้อง กอดลูกนั่นบทเหมือนเดิม น้ำตาและน้ำลายแห้งกรังอยู่บนหน้า ทั้งสองไม่มีลมหายใจ แต่ที่น่าสยดสยองที่สุด คือเด็กในอ้อมแขนยังคงมีสองหน้า ใบหน้าหนึ่งเป็นทารกน้อยไร้เดียงสา อีกใบคือวิทย์ ชายที่ตายไปแล้ว ดวงตาขาวโพลนแต่เต็มไปด้วยความจองเวร ริมฝีปากยกยิ้ม จ้องตรงมาที่ทุกคนที่พบศพ ชาวบ้านบอกว่า รอยยิ้มนั้นเหมือนกำลังบอกว่าคำสาปไม่สิ้นสุด เราอยู่ด้วยกันตลอดกาล ไม่มีใครกล้าแตะหรือเคลื่อนย้ายศพ บ้านหลังนั้นจึงถูกปิดตาย และทุกคนที่อยู่ใกล้ต่างบอกเหมือนกันว่า บางคืนยังได้ยินเสียงหัวเราะผสมเสียงร้องไห้แผ่วๆลอยออกมาจากบ้านร้างหลังนั้น และนี่คือจุดจบของเรื่องเล่าผีจากทางบ้าน ที่คำสาปของความรักหักหลัง ฝังลึกลงไปในสายเลือดและวิญญาณ ตลอดกาล